แห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อ
โดย
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นท่านมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงนอนหลับให้ได้เงินปึงนอนตื่นให้ได้เงินแสน
ข้าวก็บ่มีอีก
บ่มี
อ้าวเพราะมันจังบ่ได้กินข้าวพี่น้องข้าวบ่มีบ่ได้นึ่งซ้ำ
อิหยังก็บ่มีบับ
อืม อิหยังก็บ่มีเบิดเลย
สร้างสร้างก็บ่มี
เอาเฮือนไปสาดังนี่ <laughs> ฮะ
เพื่อนทาง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเสียงก็มาบ้านลงทุ่งพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีมากับอ่าบ่าวบุญพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ทางบ่าวบุญน่ะมามาเจาะน้ำบาดาลให้ทางอ่าสาวเจี๊ยบพี่น้องเอ้ยเนาะสาวเจี๊ยบพอบ่าวเสียงก็บ่ได้ถ่ายทำอ่าสาวเจี๊ยบนี่นานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเป็นจังไดเพิ่นเนาะพี่น้องอาการของเพิ่น ก็น่าก็ถือว่าหนักอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเลือด ออกจากปากประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดกาบ่เชียงก็สิได้เข้าไปสาวเจี๊ยบแล้วก็พ่วงไปหาอ่าน้องสมัยเลยพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปครับไปชมกันเลยพี่น้อง เข้ามาหา อ่าสาวเจี๊ยบก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังพ่วงไปหา น้องสายใหม่พี่น้องเนาะก็เพราะเพิ่นกำลังทางก๊อกทางในอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นเนาะ อ่าสบายดีเนาะ
สวัสดี
เออเป็นไงเนาะ บ่ได้ไผหญ้าไผตอกว่ามื้อนี้
ใครอยู่
เลย อืม
ได้ได้สามครั้ง
เป็นทางนักทางน้ำทางในอยู่ เลยเลย โอ้เพิ่นมาทางน้ำเนาะ
ด้วย
มาแต่เช้าเพิ่นบ่นี่น่ะ
เพิ่นว่าออกมาแต่หกโมงเผื่อเพิ่นฮอดพี่กับมันแปดโมงครึ่งบ่หรือเก้าโมงนี่แหละ
อ๋อโดยโดยโดย
ว้าว
ตัวนี้เป็นจังไดเนาะใกล้แล้วบ่น้ำใน
ใกล้แล้ว
อ๋อใกล้แล้วเนาะ
โดย
โดยโดยมาก็บ่บุญเนาะบุญกันเนี่ยจังน้อยกับเพิ่นก็เข้ามาได้
โดย
โดย <laughs> แต่สิอยู่บ่นานก็สิได้แหน่เนาะน้ำ
โดย
โดยโดย แต่เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังเด้เนาะ
ปิ้งปลา
ข้าว อืมข้าวน้ำบ่
ปิ้งปลาแล้วก็ตำบักหุ่ง
อืมซุมอ่าสร้างเพิ่นก็ทันได้กินบ่ข้าวกินน้ำบ่
เพิ่นกินแต่ตอนเช้าแหละจะน้อยเพิ่นกินสิกินว่า
อืมครับ คือปิ้งปลาบ่ให้เพิ่นรอตอนนี้
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
แล้วเพิ่นแล้วแล้ว
อ๋อเนาะหนึ่งอาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเหลือแต่
โดย
ถ้าเพิ่นแล้วก็ย่อบ่เลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
เพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันแล้วเพิ่นว่ายังบ่ทันกินก่อนเพิ่นว่ายังบ่ทันกินเพิ่นว่า
ดีแล้ว โดยโดย
เพิ่นแล้วก่อน
เช่นลีลาได้ใช่ลูกจะไปใช้
ล่ะเพิ่นไปพู้นเพิ่นไปมอดน้ำ
อื
จังได๋เพิ่นมาเพิ่นยังไปมอดน้ำให้
ม โดยโดยโดย บ่เป็นหยังเนาะอยู่เบิดอ่า ครอบครัวเบิดเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยดีแล้วบัดนี้เนาะมีสิมีน้ำมีในใช้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> เออดีแล้วบัดนี้มีน้ำเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้
โดย
จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดอ่าต่างๆเนาะทั่วไป
โดยมีน้ำแล้วก็ปลูกผักแล้วบัดนี้
โดย
แต่ก่อนยังว่ามันยากแต่ก่อน
โดยโดย
บ่มี
เป็นจังไดเนาะอาการตอนนี้เนาะ
ดีใจ
อืมไข้ขึ้นกว่าเก่าอยู่บ่บ่ไอ้ไอ้ที่
โดย เออปากนี้
โดย
ใครแน่แล้ว
อ๋อไข้ขึ้นแล้วเนาะ
โดย
โอ
ไปอ้ยู่
โดยโดยโดยเป็นหยังเนาะ อ๋อก็เสาไม้สิเฮ็ดเรือนไม้บ่นี่น่ะ
โดย เสาไม้
อืม อืม มีแต่ลำ
สิเปลี่ยนเสาแล้วเพราะว่าเสามันอันนั้น
โดยมีแต่ลำงามๆเนาะ
โดย
อ๋อสิสิถ่ายออกบ่เนาะ
โดย
อ๋อสิถ่ายเสาออกเนาะ
หากก็ยังบ่ทันถ่ายง่ายดอกเพราะว่าไม้เส้นยังบ่พอ
โดยโดย
ยังหาเงินซื้อไม้เส้นก่อน
โดยก็
จะจะยามใด
รอก่อนเนาะ
โดย
<laughs> จักยามไหลก่อนได้แต่เสาเนาะ
เพราะว่าไม้ก็ได้จากผู้ใหญ่
โดย สบาย
ได้จากผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองสาวบุญ
อ๋อไม้นี่บ่
โดยเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อเสา
อ๋อโดยโดย อืมเพิ่นให้ ผู้ใหญ่เพิ่นให้เอาเงินมาซื้อเสาไว้เนาะแต่ว่าเป็นพวกคือขายของท่านได้
โดยโดย ยัง
อ๋อโดยโดย อ่าเนาะจังใดก็ เอ่อเพิ่นก็ทางแล้วทางหยังก็เดี๋ยว สิได้น้ำใช้ใช้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยโดยอืม
ดีใจหลายแล้วแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่เคยได้จักเทื่อ
<laughs> เนาะ
อืมบ่เคยได้
โดย อ๋อโดย
บ่เคยได้มีของตัวเองจักเทื่อ
โดยโดยโดย
มีแต่คอยใช้นำเพิ่น
โดยโดยอ่าจังใดก็เดี๋ยวอ้ายสิไปหาน้องสายไหมเนาะพ่วงไว้เลยบัดนี้อาหารเดียวก็
โดย
อ่าให้ น้องกันขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพราะเพิ่นก็เอ่อรับชมในช่องของอ้ายคือกันเนาะอ่าเป็นผู้น้ำผู้หยังเนาะทางผู้ใหญ่
ขอบคุณขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่มีใจเมตตาช่วยเหลือเฮาเข้ามาฝากเงินมาทางสร้างให้เฮาให้เฮาได้ใช้ เฮาขอบคุณหลายๆเฮาดีใจหลายๆเฮาขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
โดย
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นท่านเช้าไหลเข้ามื้อแลงนอนหลับให้ได้เงินปึ้งนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อขอให้เจ้าเป็นเจ้าคนนายคนเด้อให้หั่งให้มีตัวนี้ต่อไปเด้อสาธุสาธุ
อ่าโดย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 
และบ่าวก็คือกันเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย เจ้าเจ้าเนาะอ่ายินดีนำเด้อน้องเด้อโดยที่ได้มีน้ำมีไส้แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูก
โดย โดย
อ่าต่างๆเนาะของพืชที่ในใช้ในอ่าครอบครัวเฮาบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยโดยฮะบัดนี้อ้ายสิไปหาน้องสายใหม่ก่อนบัดนี้เนาะโดยโดย
โดย
โดย อ่าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ สร้างเพิ่นก็เร่งอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฟ้าฝนอาจสิตกอีกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เนาะทางผัวสาวเจ็บเพิ่นก็ตัดไม้พี่น้องเอ้ย เนาะ ตัดไปเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะสบายดี
อ่าสบาย
โดยเฮ็ด
ตัดไปเฮ็ดเสาอัน บอนยกน้ำนะ
อ๋อเฮ็ดก๊อกอันต่อหม่องยวมน้ำมันนี่บ่ อ๋อเฮ็ดลักเนาะ อ๋อนะพี่น้องเอ้ย <laughs> คักอยู่เนาะนี่เนาะจักจะปิงใส่รถนี่ จวดจวดเลย <laughs> อ่าโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมเสียงจะได้ อ่าไปหาน้อง สายใหม่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตกสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยฝน ตกแบบบ่ได้หยุดเลยย่อนเลยพี่น้องเอ้ยตกกลางค่ำกลางคืนมากะ อ่าฝนลิ้นเนาะ ลิ้นผู้ดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยากพี่น้องเอ้ย สิหยุดก็บ่หยุดนะพี่น้องผู้ดีตกแบบ อ่าเป็นพลอยผู้ดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยากพี่น้องเอ้ย พายุก็เข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็ดีไปอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าผ้าฝนตกลงมากะ อ่าเป็นหญ้าเป็นพวกพืชต่างๆกะเขียวงามแล้วก็งูควายเฮาก็สิได้มีหญ้ามีหยัง กินพี่น้องเอ้ย ถ้าตกแล้งมานี่ก็ยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่บ่ แต่มาบ่เสียงมาหาน้องสายใหม่ อ่าส่วนหลายพี่น้องเนาะพ่อเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย แต่มามื้อนี้ก็ลองเบิ่งพี่น้องเนาะรุ่นน้ำกันว่าพ่อเพิ่นสิอยู่หรือบ่เพราะว่าส่วนหลายพ่อเพิ่นก็ อ่ามีแต่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้หยอกกันอยู่หยอกเล่นกันอยู่กับผู้บ่าวเพิ่น <laughs> อ้าว <laughs> อ่า เอ้ยเนาะ มามื้อใดก็อยู่แต่กับมันได้พึ่งเนาะ เดี๋ยวอ้ายขึ้นนั่งก่อน อ่ะสบายดีเด้ออ่ะสบายดี
สบายดี
<laughs> เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้นะ ฮะ
เด็กยัง
เว้าดังๆเลยเด้อบ่สบายบ่ ฮะ เอาเป็นหยังอีก
เป็นไข่
เป็นไข้ เป็นไข้หยัง
เป็นหัวเจ็บหัว
ปวดหัวเจ็บหัว
เจ็บหัวสมอง
แม่นบ่คือคนสมอยแท้นี่
เออเออ
ใช้เบิ่งฮะ อปวดหม่องไหนนะ
บทบันนี้
ปวดอันนี้ก็ห้องหยังนี่ ตะผากบ่
แต่พา แต่พอแต่เองก็เป็นเลย
อืมตะผากเนาะปวดหัวเป็นได้จักมื้อแล้ว
หามือ
ฮะ
หามือ
เป็นห้ามื้อ อ๋อได้กินยากินหยังอยู่บ่นี่
ยัง
หืม ยังบ่ได้กิน เพิ่นปวดหัวปวดนั่นบ่บ่เนาะ เนาะ ใช้พอเจ้าไปใช้มื้อนี้ล่ะกะ
ไปขายบักสลิม
ฮะ
ไปขายบักสลิม
คือหยังเปล่า
โอ้โห
อ่า ไปเอาหยังนะเจ้าบ่น่ะ
คือมาขายลุ่ม
ใส่ลุ่ม
อย่าบัง
บ่ได้แม่นไปอันไปเฮ็ดตัดไม้ตัดตอกอีกบ่
ตัด
ไปอยู่คือเก่าเนาะ
ทางกู
เอออืมอืมอืม อ้าวบ้านนี้กอดกันในบ้านนี้หนาวบ่ ฮะ
เท้า
เพลงบ่เพลงไอ้พึ่งอยู่บ่นี่
แทง
หืม เพลงกันเนาะ เลยเลย อ่ะนั่งดีๆอ่ะนั่งดีๆเดี๋ยวลุกลุกขึ้น
อยากนอน
อืมกินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้นะ
ยัง
อืมยังบ่ได้กินข้าวเลย
เจ
เออเดี๋ยวอมมือล่ะอย่าอมมือ เออยังบ่ได้กินข้าวเลย อืมหิวอยู่บ่ตอนนี้นะ
หิว
หิวอยู่ อืมกินบ่ไข่นะบ่าวซื้อไข่มาให้
สุกแล้ว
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 อืมลูกเป็นหยังผมล่ะอย่าลูกไหม ยังเฮียนอยู่บ่ตอนนี้นะ
ผมมันยาวเด้
หืม
ฮะ
ยังเฮียนยังไปยังทำเฮียนอยู่บ่ตอนนี้นะ
ไป
ไปอยู่
ไป
เอามื้อนี้คือบ่ได้ไปซะ
มื่อนี้บ่ได้ไปมื่อนี้เขาผัก
เออมื้อนี้เพิ่นพัก
มื่อนี้เจ้าครูบ่ได้มาเขาผัก
อ๋อโดยมื้อนี้อันนายครูหยุดก็เลยบ่ได้ไป
จะได้บ่ได้มา
โดยโดยเจ้าอยากเข้าเนาะตอนนี้นะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวได้กลัว
ไปขึ้นไปเอาจานมาเด้อ นี่นี่ไข่อันนาวาซื้อมาให้นี่ขึ้นไปเอาจานมาเดี๋ยวมาเทใส่ไข่นี่
ไข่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 กึกแบบ
อืมไข่สุกแล้วนี่
เออยังเป็นไข่สีเหลือง
อืม
จะแกะบ่
ไปเดี๋ยวนะบ่าวสิแค่ให้ขึ้นไปเอาจานเด้อ อ้าว ขึ้นไปบ่มีถ้วยบ่นะ อ้าวถ้วยซ้ำไปใส่เบิดนะ
แบบนี้
เพิ่นในเฮือนมีจักใบนะ
สองใบ
เพิ่นในเฮือนมีสองใบ
ห้าใบ
เฮ้ยเว้าดีๆ เบาๆเด้อ เว้าเพราะๆเด้อเป็นผู้หญิงเด้อ เว้างามๆอืมเบิดเบิดในเบิดในเฮือนเจ้าน่ะมีจักใบ เท่าไหร่นี่นะ สาม
สาม
สามใบ
ไม่มีแต่ สอง
เบิดในเฮือนมีสามใบบ่วงได้ซะ
โดย มีมัน
ฮะ
ไม่ใช่
บ่วงก็มีซอง
บ่วง มีสองอันนี้
อื ม
ถั่วสองอันสวยสองอัน
ว้าวบาดนี้
บ่วงสองอันบ่วงสองอัน
อืม
มันสิแปด
ว่าสิให้เพิ่นเอา จานลงมาใส่ไข่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นไปเพิ่นเอาถ้วยบ่วงบ่มี อืมส่วนที่เดือน่ะเป็นหยังคืออันคือบ่เอาลงมาซั่นล่ะ
บ่มี
อืมแต่ยังบ่ได้ล้างบ่
เออ มันเบื่ออยู่
อ๋อ มันเปื้อนอยู่ เออเจ้าคือบ่ล้าง
แม่ แม่พญา
ฮะ
แม่พญาโควิดสิบเก้า
อืมบ่แม่น บ่แม่นเจ้าบ่ได้ล้างบ่บ่ล้างถ้วยล้างมังบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
นั่ง
เออยังบ่ได้ล้างเลย อืมโดยโดย แต่เก่าเจ้าล้างอยู่บ่
ล้าง
อืมโดยโดยอ้าวอมข้าวอีกแล้วบ่น่ะ
หืม
อ่ากินอยู่บ่ไข่เนี่ย ฮะ
ข้าพยา เอาแต่เดินไปไหนจะดีมาใส่เรือนน้ำมัน
นี่เด้ออ้ายอันน่ะบ่าวสิเอาไข่ให้เด้อเคยกินอยู่บ่
ไม่แดกของนี้
เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ หยอกกันเอาไอ้พึ่งแกะให้น้องเพิ่นได้อะ เลยอ่ะอันยับยับมาพี่อีก เออ เพิ่นทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่ะลองแกะมันอยู่ไอ้พึ่งแกะมันอยู่
นี่แกตะพี่
อืม
แกตะพี่ปอก
แกะซิมเบิ่งแหน่บอกนะบ่าวเด้อแซ่บบ่
มันซุปอ่ะ
อืม
เออซุปหลี ซุปคาพี
อ่านข้าวเหียคาปากได้บานรุดคาปากได้บานนี่
เออมัน จริงๆด้วยก็ได้
ใช้แกะได้อยู่บ่นี่ อืมเออๆเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เอ้ย
ก็ต้องใส่ปาก
โดยโดยอ่ะแกะเบิ่ง ฮะไผสิแกะได้กว่าปานบัดนี้เอ้ยพึ่งแล้วแล้วนะ อืมเพิ่นก็หยุดบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าก็อยู่กับเอ้ยพึ่งแต่ใดมาเนาะ
จะไม่
พ่อเพิ่นก็บ่ได้อยู่อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย อ่ะชิมเบิ่งบาดนี้จังได
ค่ะ
อืมใช้เบิ่งให้กินแบบได้แซ่บนะ ใช้รสชาติเป็นแนวใด หืแซ่บบ่
ค่ะ
ระวังแค้นเด้อมีบ่น้ำในเทิงน่ะ
บ่มี
เอาค่อยกินเด้อแค้นเด้อ อืมแบ่งบักหลาอันข้างหลังได้
ภาษาน้อย
อืมบักหลาน้อย <laughs> เออ
อ่ะหนัง
ป้อนกันบัดนี้ อืมหากินเด้มีหลายหน่วยอยู่ บ่กินกับข้าวบ่ หรือว่าข้าวบ่ได้นึ่งบ่มื้อนี้น่ะ
ยังบ่หนึ่ง
ฮะ
ยังบ่หนึ่ง
ข้าวก็บ่มีอีก
บ่มี
อ้าวบ่เพิ่นจังบ่ได้กินข้าวพี่น้องข้าวบ่มีบ่ได้นึ่งซ้ำ
ยังก็บ่มีบับ
อืม อิหยังก็บ่มีเบิดเลย
สร้างสร้างก็บ่มี
เอาเฮือนไปสาดังนี่ <laughs> ฮะ
เพื่อนทาง
เอ้ อิหยังก็บ่มีเฮือนซานก็บ่มี <laughs>
อะไรเพื่อนก็ว่าให้แต่
อืมเฮือนเพิ่นใส่เฮือนพอเสือบ่นี่ <laughs> เอ้ยเนาะอ้าบดหน่วยหนึ่งน่ะบ่นะอ้ามันหิวแฮงพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะแกะแกะแกะกินโทษ หิวข้าวหิวน้ำบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพุ่นนะเนาะ
ดูยังไม่ได้กิน
เอ้ย
ใครมิแหละ
<laughs>
ใครมิแหละ
อืม นะแซ่บบ่ล่ะ
ฉันจะกินนะเนี่ย
ใช่ อืม อืม พ่อเจ้าบ่แดงเพิ่นว่ามาน่ะ
ถ้าจะกินนะเนี่ย
อืม
ใคร
<laughs> เยี่ยมเลยบ่ เออนะบัดนี้เนาะอย่าลืมเลยคอยกินเด้อแค่ไหน
เอาเอา
อืม อืม
แต่จริงๆนะเนี่ย
อืม อืมแซ่บเลยเนาะเยี่ยมเลย อืม อืม
เดี๋ยวเลย
อืม อืมนะกิน ก็สิอยู่ใครกว่านั่นอยู่บัดเนาะบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องไอ้เพิ่นก็เล่นแล่นดินเบิดมื้อเบิดเว้นเพิ่นว่า
ไม่อยากคว้าเลยค่ะวนก่อนนะคะปึ๊บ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 เหี่ยเลย
อืม บ่ไปเบิ่งเฮือนไอ้เจี๊ยบทางก๊อกบ่เพิ่นสาวเจี๊ยบ บ่ได้ไปบ่ล่ะ
หาจิ๊บจ้ะวะ
อืมจิ๊บบ่
จิ๊บ
เออเพิ่นชื่อกิ๊บบ่
เฮ้ยมันเป็นจิ๊บ
ชื่อหยังซะ
ชิบชิบ
ซิบ แม่นบ่
นี่ นี่จิ๊บกับปูนี่
เออ
จิ๊บตัวเอง
ไปเบิ่งเพิ่นทางก๊อกทางหยังเด้อใกล้ๆนึง ระวังเด้อออกไปทั้งแต่อย่าออกพากันออกไปลิ้นถนนหนทางเด้อรถหลายเด้อ
เลย
อ่าลิ้นอยู่ในเฮือนเฮานี่แหละเด้อ
เลย
ฟ้าฝนก็ตกซ้ำเดี๋ยวจะไปแข่งฝนได้เดี๋ยวบ่สบายเด้อ
เลยเลยเลย
โอ้ดูจักโรยแล้วบัดนี้เนาะ
ไปเบิด
อืมอ้าเด้อเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
ไม่ได้กิน
อืมอ่ากิน
เอ๊ะ
เอ้ยเนาะอืม
เนี่ยปากแดงก็เป็น
อืมอ่าดาบ่าวกลับกันเด้อซะเด้อ
โดย
โดยโดยมื้อแดงได้พอจะมาพุ่นน่ะเนาะ
สบาย
อืม โดยโดย
ว่าเป็นหัวเป็นหูเป็นหู
โดยอ่าดาบ่าวกลับกันเด้อขอบใจนะบ่าวเป็นบ่นี่
ชอบใจได้เสียง
อ่าบ่าวมาเยอะขอบใจเสียงเด้อ
ชอบใจได้เสียง
อืม
คะแนนในเสียง
อืมอืมอืม
เสียงก็เสียงอยู่หน้าผม
อ่ะขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ยอ่ะ
ใจผู้ไหนใจดีมาเสียเดือนนางใหม่
เลยเลยอ่ะนะบ่าวกลับกันเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบายงามๆเด้อครับอันเอ้ยพึ่ง
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย
อ่ายุบมายุบมือสบายดีนะ
สบายดี บ๊ายบายบาย
อื ม ไปกันเด้อ อืม อ่าโอเคพี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงมามื้อนี้ก็แวะเข้ามา อ่าถามสาวเจี๊ยบพี่น้องเนาะถามอาการความเป็นอยู่ของเราน่ะพี่น้อง ว่าก่อนหน้าเราก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ก็แวะเข้ามาตอนนี้เพิ่นก็ ทางสร้างเพิ่นก็ทางก๊อกทางน้ำเนาะ ก่อนหน้าเพิ่นก็เพิ่นก็ขาดเรื่องน้ำเรื่องในเนี่ยพี่น้องเอ้ยสำหรับสาวเจี๊ยบ เพิ่นก็อยากได้น้ำได้ในเนาะ ส่วนที่แต่ที่ผ่านมานี่ก็เพิ่นก็ อ่าต่อเอาน้ำเอาในจากบ้านเพิ่นใกล้เพิ่นเคียงเนาะเพิ่นก็คัดสนแน่บางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้บางเทื่อก็ให้ประมาณนี้แหละพี่น้อง อืมอันนี้เพิ่นได้น้ำได้ในแล้วก็โอเคแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องแต่ก็แวะเข้ามาเด่นน้ำน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยมาแต่ก็เพิ่นก็อยู่กับอ่าเอ้ยพึ่งอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางพ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าๆเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิบอกก็บ่ได้อยู่ได้ได้พี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นเนาะมายามใดก็ หายากพี่น้องเอ้ยเพิ่นดีแต่ว่ามีเอ้ยพึ่ง อ่าเป็นหมู่เป็นคู่พี่น้องเนาะเวลาอ่าไปเด่นแล้วก็หาอยู่หากิน เพิ่นก็หิวข้าวหิวน้ำพี่น้องเอ้ยบ่เชียงมาก็ อ่าซื้อไข่มาให้เพิ่นเพิ่นก็ได้พากันกินกับเอ้ยพึ่งเพิ่นก็โอ้หิวข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวแต่เช้า กินกรุบๆคั่วเนาะญาติกันกินอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับอ่า มามื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยก็มาอัปเดตตามไทย อ่าเป็นครอบครัวสาวเจี๊ยบแล้วก็อ่าน้องสายใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็บ่เสียงก็สิได้เดินทางแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่ากดติดตามและให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็ภาพผลก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย มาพบมาเจอในคลิปหน้าของเบาเสียงอีกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันเบิร์สคู่สุคนเด้อพี่น้องสบายดี